ไอ้ดำ
ครับ
พรุ่งนี้มึงจัดการเด็กให้เรียบร้อยนะ
ได้ครับลูกพี่ เดี๋ยวจัดให้ แล้วไอ้สาล่ะ
ปล่อยแม่งไว้เนี่ย
ได้ครับผม เฮ้ย รีบรีบแค่ครับ
ทำไมมันเงียบแปลกๆวะ
เฮ้ย มึงแน่ใจเหรอวะว่าพวกเราอ่ะจะสู้พวกมันได้
มึงไม่เชื่อฝีมือกูเหรอ
มึงเชื่อดิ ยังไงก็สู้ได้
ไป
อีขี้ยาเอ้ย
แกจับฉันมาทำไม ก็รู้นี่ พ่อไม่ปล่อยไว้แน่
พ่อมึงเหรอ กูอะฆ่าทิ้งไปแล้ว ตอนนี้มึงเนี่ย ก็เหลือตัวคนเดียว
พ่อ แกทำแบบนี้ทำไม
ก็เพราะมึงไง กูเกือบฆ่าไอ้ชาติไปแล้ว
พี่ชาติเหรอ พี่ชาติยังไม่ตายเหรอ
เดี๋ยว กูจะดูดิว่ามึงติดยาขนาดนี้เนี่ย ไอ้ชาติจะรักมึงไหม ไอ้แดง
ครับ ว่าไงครับพี่เล้ง
จัดให้มันหน่อยเลย
สัตว์เลย
แกจะทำอะไร
เนี่ย เป็นสูตรผสมใหม่ ผสมพิเศษเพื่ออุตสาหโดยเฉพาะเลยนะจ๊ะ แรงจั๊วจ๊ะ หนูจะได้แบบมีพลังไงลูก
อย่า
อ้าปาก มึงจะอ้าไหมอ่ะ อ้า อ้าดิวะ อ้าดิวะ อ้าเข้าไป เอาเข้าไป
มันรู้ได้ไงว่าพวกเรามาที่นี่
มีคนเป็นหนอน
หมายความว่าไง ในกลุ่มเรามีหนอนเหรอ
กูไม่เคยบอกแผนนี้กับใคร นอกจากมึงสองคน
สวัสดี ไอ้พวกโง่ <laughs> ขอบใจมากนะไอ้จอย
พี่เล้ง ขอเงินส่วนแบ่งของฉันด้วย
ได้สิ